เวลาพูดถึงโลมา ภาพแรกที่เข้ามาในหัวคืออะไรครับ แน่นอนก็ต้องเป็นสัตว์ฉลาดฉลาดน่ารักน่ารักเป็นมิตร แถมยังยิ้มตลอดเวลาใช่ไหมล่ะครับ ก็ภาพจากการ์ตูนหนังต่างๆเนี่ยแหละครับที่ทำให้พวกมันกลายเป็นขวัญใจของคนทั่วโลกเลย
ใช่เลยครับ ประโยคนี้มันใช่เลย มันคือภาพที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆ สัตว์น้ำแสนรู้ที่เรามองว่าเป็นเหมือนเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ คอยช่วยมนุษย์กลางทะเล แต่เอ ภาพลักษณ์ดีๆ แบบเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่
เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันในอีกมุมหนึ่ง มุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย เพราะว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูแสนดีเนี่ยนะ มันมีความจริงที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าตกใจซ่อนอยู่ครับ
คือภาพที่เราเห็นกันจนชินตาเลยนะ ก็คือโลมาที่แบบขี้เล่นสุดๆ พร้อมจะพุ่งเข้ามาช่วยเวลาคนตกน้ำตลอดเวลา เป็นภาพที่เห็นแล้วก็แบบหุยอยากจะกระโดดลงไปว่ายน้ำเล่นด้วยเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยธรรมชาติมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ และจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดทั้งหมด มันเริ่มจากรอยยิ้มของมันนี่แหละครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเข้าใจผิดข้อแรกเลย แล้วข้อนี้แหละครับ คือข้อที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ รอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันนั่นเอง
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือโลมามันไม่ได้ยิ้มเพราะมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เลยไอ้รอยยิ้มที่เราเห็นน่ะ มันเกิดจากโครงสร้างขากรรไกรของมันที่มันโค้งขึ้นแบบถาวร พูดง่ายๆ คือมันถูกล็อกให้ยิ้มแบบนั้นตลอดเวลา ไม่ว่ามันจะกำลังโกรธ เครียด เจ็บปวด หรือแม้กระทั่งตอนที่มันตายไปแล้ว หน้ามันก็ยังยิ้มอยู่แบบนั้น นี่แหละครับ คือกับดักทางธรรมชาติที่ทำให้เราตีความอารมณ์ของมันผิดไปแบบคนละเรื่องเลย
ทีนี้พอเรามองข้ามเรื่องรอยยิ้มจอมปลอมนั้นไปได้แล้วนะ เราก็จะเริ่มเห็นด้านที่มัน dark ขึ้น เข้มขึ้น โลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะครับ ซึ่งพอฉลาดมากพฤติกรรมมันก็ซับซ้อนตามไปด้วย และใช่ครับ บางครั้งความโหดร้ายมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของพวกมันเหมือนกัน และหนึ่งในพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าน่าตกใจที่สุดเลยนะ คือการที่โลมาเนี่ยมันฆ่าพอพอยส์ซึ่งพอพอยก็คือสัตว์ในตระกูลใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ตัวเล็กกว่า พฤติกรรมแบบนี้เขามีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์เฉพาะเลยนะครับ เรียกว่า porpicide แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นอีกก็คือ โลมามันไม่ได้ฆ่าพอพอยส์เพื่อกินนะครับ ไม่ใช่เลย นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นการฝึกทักษะการล่า หรืออาจจะแค่ระบายความก้าวร้าว หรือที่ช็อกกว่านั้นคือ บางทีอาจจะแค่ฆ่าเพื่อความสนุก แค่นั้นเลย พวกมันจะใช้จมูกแข็งๆของมันเนี่ยพุ่งชนเหยื่อแบบเต็มแรง จนอวัยวะภายในของพอพอยส์นี่เสียหายยับเยิน นี่มันคือพฤติกรรมของนักล่าเลือดเย็นของจริงเลยครับ
แล้วความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้จบแค่กับสัตว์ต่างสายพันธุ์นะ ในสังคมของโลมาเองก็มีครับ คือโลมาตัวผู้เนี่ยมันมักจะรวมกลุ่มกันเป็นแก๊งเลย 2-3 ตัวหรือบางทีก็มากกว่านั้น เพื่อจะไปไล่ต้อนตัวเมีย แล้วก็ใช้กำลังบังคับเพื่อผสมพันธุ์ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกด้านมืดหนึ่งของพฤติกรรมทางสังคมของพวกมันเลย
แล้วทีนี้คำถามคือความโหดร้ายที่ว่าเนี่ยมันจะขยายไปถึงลูกของตัวเองด้วยหรือเปล่า
และคำตอบก็คือใช่ครับ มีบันทึกพฤติกรรมการฆ่าลูกอ่อนของตัวเองด้วย เหตุผลทางชีววิทยานี้ก็คือโหดร้ายสุดๆเลยครับ มันทำไปก็เพื่อให้แม่โลมาที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยกลับมาเป็นสัตว์ และก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ใหม่ได้เร็วขึ้น มันเป็นกลยุทธ์การสืบพันธุ์ที่ต้องบอกว่าเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดเลย
พอเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าไอ้ความฝันที่อยากจะไปว่ายน้ำเล่นกับโลมาในธรรมชาติน่ะมันเป็นความคิดที่อันตรายมากๆเลยนะครับ
คือการเข้าไปใกล้โลมาในธรรมชาตินี้มันเสี่ยงหลายอย่างมากเลยนะ อย่างแรกเลยคือโลมาเป็นสัตว์ป่าที่แข็งแรงมาก แล้วอารมณ์ก็คาดเดายากสุดๆ บางทีมันอาจจะแค่เข้ามาเล่นด้วย แต่ด้วยแรงของมันที่มหาศาลเนี่ย การเล่นของมันอาจทำให้เราบาดเจ็บสาหัสได้เลย แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ มีรายงานด้วยนะครับว่าโลมาตัวผู้ที่อยู่ในช่วงติดสัดเนี่ยเคยแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวทางเพศกับคนกับนักดำน้ำด้วยซ้ำ
ทีนี้การที่เราได้รู้ความจริงด้านมืดของโลมาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเกลียดมันนะครับ ไม่เลย แต่มันคือการปรับมุมมองของเราให้มันถูกต้องมากขึ้น คือเลิกมองมันเป็นแค่ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก แล้วหันมามองมันในฐานะของสัตว์ป่าที่ทั้งซับซ้อน และก็น่าทึ่งไปพร้อมๆกัน
เราต้องเปลี่ยนภาพจำของเรานะครับ จากแค่ตัวการ์ตูน หรือสัตว์เลี้ยงแสนเชื่อง มาเป็นการทำความเข้าใจว่ามันคือนักล่าที่ชาญฉลาดแห่งท้องทะเล ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีทั้งด้านสว่างและก็ด้านมืด เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในธรรมชาตินั่นแหละครับ
และคำถามคือ เราจะแสดงความรักต่อโลมาอย่างถูกต้องได้ยังไงล่ะคำตอบง่ายมากครับ ก็คือการเคารพในธรรมชาติของมัน ชื่นชมความสง่างามของมันจากระยะไกลๆ ในที่ที่ปลอดภัย ไม่เข้าไปรบกวนวิถีชีวิตของมัน และที่สำคัญคือ ไม่สนับสนุนธุรกิจที่จับพวกมันออกมาจากบ้านในท้องทะเล เพื่อความบันเทิงของเรา สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า การที่เรายอมรับความจริงได้ทั้งหมด ทั้งด้านที่น่ารักและด้านที่น่ากลัวของมันเนี่ย มันคือก้าวแรกเลยของการเคารพในธรรมชาติอย่างแท้จริง และนั่นแหละครับ อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถชื่นชมความมหัศจรรย์ของโลมาได้อย่างยั่งยืน